สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะตอนนี้ตอนที่จุดคุณเจอคลิปนี้อยู่นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ Romance Angel นะคะ จะให้คำจำกัดความกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณว่ายังไงนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ กับไพ่ที่จะออกมาดังต่อไปนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนะคะเขาเรียกว่า financial and career นะคะ เรื่องหน้าที่การงานและทางการเงินของคุณตอนนี้นะคะ คุณอาจจะติดขัดเรื่องปัญหาเกี่ยวกับทางการงานและทางการเงิน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาคุณจะต้องใส่ใจและแก้ไขปัญหาเหล่านั้นก่อนนะคะ เรื่องราวของทางการงานการเงินเป็นปัญหาและอุปสรรคที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้เวลานี้ให้คุณนะคะ กลับไปใส่ใจในการที่จะมุ่งหน้านะคะทำงานแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่ประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางการงานและทางการเงิน เพราะฉะนั้นให้ปลดล็อกเรื่องราวเหล่านี้ก่อนแล้วการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณ มันจะเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูอีกนะคะว่าไพ่ Romance Angel นะคะ จะให้ความจำกัดคำจำกัดความกับสถานการณ์ความรักของคุณอย่างไร Very soon นะคะ ในเร็วๆนี้ทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทาง ในเร็วๆนี้ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้มันจะจบลงไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดนะคะ คิดสิ่งใดไว้มันจะ เป็นไปได้ในเร็วๆนี้นะคะ เรามาดูอีกนะคะว่าไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไร ในสถานการณ์ของคุณหรือคนรักของคุณจริงๆแล้วนะคะ ในส่วนลึกของจิตใจในก้นบึ้งของหัวใจ อยากจะใช้เวลากันสองคนนะคะ เขาคนนั้นหรือคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่อยากจะหนีไปให้ไกลจากความวุ่นวาย แล้วก็ไปใช้ชีวิตกันสองคน ไปใช้เวลากันสองคนนะคะ ใช้เวลาที่มีคุณค่าด้วยกันสองคน ไม่อยากจะอยู่ในความวุ่นวายทั้งหลาย ตอนนี้ความรู้สึกอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาหรือความรู้สึกของคุณนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ต้องการใช้เวลาต้องการปลีกวิเวก ที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันแค่สองคนไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูอีกค่ะว่าไพ่ Romance Angel นะคะ ให้คำจำกัดความว่าอย่างไรนะคะ You deserve love นะคะ ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่คู่ควรกับคุณ รักของเขาหรือรักของคุณ มันเป็นรักที่คุณค่ามีคุณค่าแล้วก็คู่ควร คุณเป็นคู่ของเขา เขาเป็นคู่ของคุณ นั่นคือไพ่บอกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณคือคู่กันนะคะ และ forgiving and learning ไม่ว่าเรื่องราวใด ๆ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัย แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้เวลาในการเรียนรู้ทำความรู้จัก เรียนรู้นิสัยใจคอ ทำให้เวลาในการทำความเข้าใจนะคะ ในการที่เขาเป็นตัวตนของเขา รักในการที่เป็นตัวของตัวเองของเขา รักในตัวตนของเขา และจงให้อภัยกัน แล้วก็เรียนรู้กัน ใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้กันนะคะ ที่จะเขาเรียกว่าเรียนรู้และพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไพ่อีกหนึ่งใบบอกว่าอะไรคะ บอกว่า passion นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันมี passion มากมายนะคะ มันมี passion มันมีความหลงใหลต่อกันอย่างมากนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่างคนต่างมีความหลงใหลซึ่งกันและกัน มีความเสน่หาแล้วก็คิดถึงกันนะคะ เป็นความผูกพันที่เขาเรียกว่ามันเป็นความผูกพันแบบพิเศษ มันเป็นความผูกพันที่ไม่สามารถที่จะลบล้างความรู้สึกเหล่านั้นออกไปจากใจ เพราะว่าคุณคือคนที่เป็นคู่กันมีทั้งความรักและความเสน่หาให้กันนั่นเองนะคะ และไพ่ใบนี้ขึ้นมากับสถานการณ์นี้บอกว่าอย่างไรคะ Stay optimistic about your love life นะคะ หมายความว่าแรงอธิษฐานของคุณทั้งคู่จะช่วยนำพาความสัมพันธ์ของคุณ แรงอธิษฐานครั้งนี้เป็นการนำพาคุณให้มาพบเจอกัน และให้คุณทั้งคู่นะคะ จงตั้งจิตอธิษฐานต่อไป ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะประสบความสำเร็จ คุณทั้งคู่จะมีความหนักแน่น และสามารถที่จะก้าวผ่านข้ามผ่านอุปสรรคใด ๆ ไปได้ด้วยแรงอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองความรักความสัมพันธ์ของคุณ และคุณทั้งคู่จะต้องเรียนรู้ แล้วก็ให้อภัยกัน แล้วความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคใด ๆ ไปได้ค่ะ